สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ ในช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้นะคะทรายมีของดีๆ ของเด็ดๆ ของปีลึกๆนะคะ มาให้พี่ๆได้ดูได้ชมได้บูชากันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาทรายได้นะคะสำหรับ รอยเท้านะคะ คู่นี้นะคะของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ ปุญญกาโมนะคะ เป็นรอยเท้าแท้นะคะ ปั๊มสดนะ ไม่ใช่สกรีนปั๊มสดนะคะกรอบก็กรอบนานแล้วนะคะกรอบก็จะเก่าๆหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวดูระยะไกลก่อนนะคะ อันนี้นะคะ3 ชอนะคะ รุ่นแรกนะคะ สร้างถวายนะคะ สร้างถวายทั้งหมด 1,000 ผืน แต่ตอนนี้น่าจะไม่เหลือ 1,000 ผืนแล้วอะค่ะ สร้างตั้งแต่ท่านอายุ 89 ปีนะคะ ของแท้นะคะ มีตาวัดนะคะ แต่ว่าไม่มีเลขโค้ดยันนะคะ หลวงพ่อท่านได้เซ็นลายมือ เซ็นสด เซ็นทุกผืนนะคะ เซ็นสดนะคะ ไม่ได้สกรีนเหมือนรุ่นปัจจุบันแล้ว ปัจจุบันนี้ท่านไม่สามารถที่จะยืนปั๊มรอยเท้าให้ได้แล้วนะคะ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่น่าสะสมนะคะทรายแบ่งผืนเดียว นะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตามทรายอยู่ทรายแบ่งผืนเดียว ตอนนี้ไปหาได้เลยนะคะ ว่าผ้ายัน3 ชอรุ่นแรกอายุ ตอนอายุท่าน 89 ปีเท่าไหร่ ทุกที่หมื่นอัพแน่นอนนะคะ อาจจะไม่มีหาให้แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ท่านก็เขียนเองนะคะ เป็นรอยหมึก นะคะ ข้างบนเนี่ยคือท่าน เขียนมือนะคะ เป็นรอยหมึก นะคะ เป็นหมึกนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นลายเซ็น เป็นหมึกเหมือนกัน จะเป็นปากกาหัวแหลมๆที่ท่านเคยใช้อ่ะค่ะ นี่แต่เดี๋ยวนี้ท่านจะใช้เป็นสีทองนะเท่าที่ทรายเคยเห็นเวลาท่านเซ็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ รอยเท้านะคะ เป็นรอยเท้าอ่ะเป็นผ้าดิบนะคะ เป็นผ้าดิบนะคะ ปั๊มสดไม่ใช่สกรีนนะคะทรายบอกไว้ก่อนว่าหายากมากผืนนี้ทรายแบ่งให้กับพี่ๆนะคะ ที่ ติดตามทรายอยู่ใน YouTube นะคะ ติดตามทรายอยู่ใน YouTube สำหรับผืนนี้หายากมากๆนะคะ หายากมากๆนะ ไปลองไปหาดูได้เลยนะคะ ลองไปหาดูได้เลยนะ อันนี้เป็นผ้ายันปั๊มสดนะคะ ปั๊มสดนะคะ สำหรับผืนนี้นะคะ ทรายเปิดอยู่ที่ 9,000 บาท 9,000 บาทนะคะ ไปถามที่อื่นก่อนได้นะคะ ค่อยมาถามทรายว่ารุ่นแรกตอนนี้เขาให้บูชากันเท่าไหร่ นะ ให้บูชากันเท่าไหร่นะคะ ทรายเคยไปถาม ตอนที่ เมื่อ เดือน เดี๋ยวนะน่าจะเป็นเดือนตุลานะคะทรายไปถามเขา12,000 12,000นะคะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้ทรายให้พี่ๆในราคา 9,000 บาท นะคะ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรอยเท้าจริงปั๊มจริงนะคะเหยียบหมึกแล้วก็เอาลงมาปั๊มปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อปั๊มไม่ไหวแล้วนะคะท่านไม่สามารถที่จะยืนปั๊มนานๆได้แล้วปัจจุบันเนี่ยก็จะออกมาเป็นรอยเท้าที่สกรีนเสียมากกว่านะคะ รอยเท้าของท่านเนี่ยมีคุณค่ามากนะคะไม่ว่าจะ มีการก่อสร้างพื้นที่ใดๆนะคะที่แบบ เขาเรียกอะไรล่ะอย่างตอนที่จะสร้างโรงพยาบาลนะคะหรือว่าจะทำอาคารสงฆ์เนี่ยก็จะเชิญท่านไปเหยียบก่อนในพื้นที่แห่งนั้นเพื่อที่จะได้ทำอะไรก็จะได้สำเร็จโดยที่ไม่มีอะไร ขัดขวางกีดขวางนะคะก็เหมือนกันใครมีรอยเท้าบูชาไว้ที่บ้านเนี่ยก็จะสำเร็จทุกประการเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ทรายเชื่อนะคะทรายเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรล่ะใคร มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะมันเป็นอะไรที่ เหนือจริงๆนะคะเหนือจริงๆนะคะสำหรับรอยเท้าคู่นี้นะคะ 9,000 บาทนะคะ 9,000 บาทนะใครคิดว่าแพงผ่านเลยนะคะไปหาที่อื่น เลยนะคะแต่ถ้าใครคิดว่าสิ่งนี้มันมีคุณค่าต่อจิตใจแล้วก็คุณคิดว่าคุณหาไม่ได้แล้วอย่างนี้ราคานี้ให้กลับมาหาทรายนะคะ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้งดต่อนะคะงดต่อเลยถ้าใครต่อทรายให้ไปหาที่อื่นนะคะ 1,000 ผืนนะคะผ่านมากี่ปี10 ปีจะเหลืออีกกี่ผืนนะคะ ผ้าผืนนี้ผ่านมา10 ปีแล้วนะคะผ่านมา10 ปีแล้วนะมันจะเหลือกี่ผืนกันนะคะแล้วสภาพ แบบนี้นะคะ แบบนี้ใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วกรอบอาจจะเก่าหน่อยนะเพราะว่า มัน นานมากแล้วอะค่ะ <laughs> เนี่ย นี่นะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะคะแต่สภาพผ้าข้างในยังโอเคอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาหาทรายได้เลยหรือว่าโทรมา 097-993-4525 นะคะมีผืนเดียวใครไวใครได้นะคะผืนเดียวใครไวใครได้พร้อมโอนเท่านั้น พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับทรายด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวัตถุมงคลดีๆปีลึกๆเดี๋ยวทรายจะ ถ้าแบบว่ามี ตัดใจจริงๆ <laughs> ก็จะเอามาให้แบ่งปันให้พี่ๆได้สะสมกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ทรายก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ